เกิดเป็นคำถาม แห่งความข้องใจ เกิดมาเพื่อใคร ต้องเดินไปทางใด อีกกี่คำถาม ออกจากหัวใจ สุขทุกข์ของใคร ไม่มีอะไรแน่นอน
ฉะนั้นมันหมายความว่าเราเปลี่ยนเราแก้ปัญหานี้ไม่ได้นี่คือบทสรุปเว้นเสียแต่ว่า เราจะทำชาวโลกให้ยอมรับเรื่องนิพพานเรื่องความว่างเรื่องซอส ยอมให้เขายอมรับอายตนะที่6ให้เขาเอาสติปัฏฐานเข้าสู่ระบบการศึกษาโลก ถ้ามีการพูดเรื่องนี้ในหมู่ผู้นำ 20% เรามีทางที่จะสร้างสันติภาพให้กับโลกแน่นอนแต่ตรงนี้ยังไกลชาวโลกคงต้องฉะกันให้มันตายกันไปสักข้างหนึ่งแล้วก็เริ่มกันใหม่ เริ่มกันใหม่อย่างที่อาจารย์บอกมาตั้งนานแล้วคุณเห็นไหมนี่คือหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยของสังคมโลกโควิด -19 เนี่ยมันเป็นแค่ catalyst เท่านั้นนะคือเป็นตัวกระตุ้นให้ทุกอย่างนะคะมันเปลี่ยนแปลงในการทำลายล้างเนี่ยให้มันเร็วขึ้นเท่านั้นเองเพื่อที่จะสร้างสังคมใหม่ขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเรื่อง evolution เป็นเรื่องของวิวัฒนาการของจักรวาล คุณต้องอ่านเรื่องก่อนอวิชชาคุณจึงจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดมันเป็นเรื่องลึกซึ้งมากแต่อาจารย์เข้าใจทะลุถึงเกินนะอาจารย์ไม่ได้หวาดกลัวเพราะเงินไงเพราะเงินตัวเดียวอะที่มันอยู่ในสมการของชีวิตมันก็เลยเกิดการทำลายล้างเกิดสงครามอะไรต่ออะไรเกิดการแข่งขันเกิดอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยที่พวกกลุ่มคนสามัญเนี่ยเอามาให้จนทำให้เกิดเนี่ยมีการลี้ภัยที่ทำให้คนที่อยู่ในประเทศที่มันมีสงครามที่มันยากจนมากๆมันเหมือนกับแรงดูดไงเหมือนกับแม่เหล็กเนี่ยดูดไปสู่ประเทศที่เขาอยู่ได้ง่ายขึ้น ประเทศที่อยู่ได้ง่ายขึ้นพวกนั้นคือใคร ก็ทางตะวันตกทั้งหลายก็คือประเทศร่ำรวยทั้งหลายยุโรปอเมริกาออสเตรเลีย แล้วก็คนไทยไปกันเนี่ยเยอะแยะเลยก็เพราะต้องการหนีความลำบากหนีความยากจน หรือไม่งั้นก็หนีสงครามในประเทศที่สงครามอย่างตะวันออกกลางตรงนี้คือปลายของปัญหาแล้วอะคือสิ่งที่มันไม่สมดุลเอามากๆมันตะแคงเอามากๆแล้วอะ แล้วคุณจะแก้ยังไงมันไม่มีทางหรอกฉะนั้นอาจารย์เนี่ยถึงบอกว่าคุณอย่ากลัวสิ่งที่คุณทำได้ขณะนี้นะคะที่พูดแล้วพูดอีกก็คือว่า คุณเอานิพพานเป็นที่พึ่งเถอะ ตอนนี้อาจารย์เชื่อว่าคนไทยที่อเมริกาคนไทยในยุโรปนะคะคงต้องอยู่อย่างหวาดกลัวจำได้ไหมที่อาจารย์ตั้งพูดตั้งแต่เรื่องดีนะที่ฉันกลับบ้านเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์อะไร อย่างเช่นโรคระบาดเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเนี่ยในโลกนี้ แล้วก็คนไม่กล้าออกจากบ้านใครที่ไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้นะคะจะคลั่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการล็อกดาวน์ ของโควิด อาจารย์พูดเรื่องนี้เนี่ยมานานแล้วเรื่องการอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองอ่ะมันมีสองอย่างคืออยู่กับความคิดนี่คือตัวเราที่แท้จริงตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเราอยู่กับตัวเองมีอยู่กับตัวเองสองอย่างคือหนึ่งอยู่กับความคิด อยู่กับเจอรี่เป็นเจอรี่อะไรก็แล้วแต่นี่คืออยู่กับความคิด ใช่ไหมเจอรี่สีสี ก็ยังอยู่กับตัวเองแต่อยู่กับเจอรี่เพราะเจอรี่ก็ของเรา นะแต่การอยู่กับเจอรี่ทำให้เรียกเป็นทุกข์ ไม่เป็นทุกข์นะ ฉะนั้นการอยู่กับตัวเองทางที่สองที่จะทำให้เราเป็นสุขก็คือ อยู่กับลมหายใจ อันนี้ตัวใจ ก็อยู่กับลมหายใจอยู่กับการเคลื่อนไหวอยู่กับความรู้สึกส่วนกาย นี่คือตัวกายนี่คือตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเรา ฉะนั้นการอยู่กับตัวเองการอยู่กับตัวเองนะก็คือว่าถ้าอยู่กับเจอรี่เราจะคิดมากเราจะเป็นทุกข์แต่ถ้าเราอยู่กับตัวเองในแง่ของ ตัวนี้คือตัวใจอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายเพื่อที่จะเอาเจอรี่ที่มาทำร้ายเราตรงนี้เนี่ยออกไปอันนี้คือการอยู่กับตัวเองเนี่ยอีกแบบหนึ่งซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่กับความสงบอยู่กับวิมุตติสุขแล้วก็อยู่อย่างสงบ ที่มันเป็นสุขอย่างยิ่งเนี่ยได้ทีนี้ปัญหาก็คือว่า ชาวโลกขณะนี้คนที่สามารถอยู่กับตัวเองได้ที่เขาฝึกเรื่อง mindfulness เนี่ยมันน้อยมันแค่เรียกว่ากลุ่มน้อยมันมีมากขึ้นก็จริงอยู่แต่มันก็ยังน้อยมากอยู่เมื่อเทียบกับประชากรโลกทั้งหมดซึ่งประชากรโลกทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้แต่เขาอยู่กับเจอรี่ เนี่ยอยู่กับเจอรี่เนี่ยเป็นปาท่องโก๋อยู่กับเจอรี่แล้วยิ่งมาเจอล็อกดาวน์อย่างนี้ข้างในของเขาก็คลั่งใช่ไหมคลั่งเพราะไม่สามารถที่จะทำอะไรแต่อะไร พอมันคลั่งแล้วอ่ะมันจะต้องหาแพะรับบาปพอเรื่องโควิดเนี่ยขึ้นมาโอ้มาจากวูฮานมาจากคนจีนพอเขาคลั่งขึ้นมาอย่างนี้เจอรี่มันไม่ฟังมันคือมันจะต้องโทษคนเนี่ย มันก็คลั่งนี่คืออาการคลั่ง ก็ออกมาหาพวกแพะรับบาปก็คือพวกคนเอเชีย you อ่ะมันเริ่มวูฮานเนี่ยวูฮานไวรัสเนี่ยแล้วมันทำให้มันร้ายแรงมากขึ้นโดยประธานาธิบดีทรัมป์มาเรียกว่า China virus Chinese virus ก็ทุกคนด่านะ ทุกคนด่าว่าสิ่งที่ยูพูดเนี่ยมันถูกเหรออะไรเงี้ย ก็บอกเหตุผล come from China so Chinese virus China virus แล้วพอคนระดับนั้นพูดโหมันก็ยิ่งกระพือใหญ่เลยมันก็ยิ่งกระพือคือเอา fake news นะที่มันยิ่งขีดเส้นใต้กากบาทนี่มันถึงเกินเลยมันก็เลยเนี่ยระบาดเนี่ยกลายเป็น movement อันนี้ไง เพราะคนคลั่ง เพราะคนอยู่กับตัวเองไม่ได้คนไม่สามารถเนี่ยเอาเจอรี่อันนี้เนี่ยออกไปได้ คลั่งกัน ฉะนั้นนี่คืออาการเนี่ยที่ของคนเนี่ยที่มันกำลังคลั่งจนกระทั่งเกิดการทำร้ายกันเขาไม่ฟังใครอ่ะฉะนั้นตรงนี้จะยุติยังไงคุณจะไปไล่จับเขาเหรอ คุณเดินขบวนเนี่ยประท้วง นะตอนนี้คนเอเชียเนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่ายูจะเป็นชาติไหนขอให้คุณมาจากเอเชียหน้าเอเชียเอเชียจริงๆนะพวกผมดำเนี่ยมารวมตัวกันเขาบอกขอให้มารวมตัวกันมาประท้วงมายืนหยัดให้เขารู้ว่าพวกเราก็มีกำลังนี่คือการเอาของแข็งสู้กับของแข็ง นี่คือการแล้วคุณคิดว่า คุณ พวกผิวดำนะมาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ยเขาทำมาตั้งเท่าไหร่แล้วอะ อะไรนะอะไรเขาเรียกจอร์จอะไรฟรอยด์ Black Lives Matter คุณประวัติศาสตร์ของคนผิวดำนะที่เขาต่อสู้เนี่ยนะเพื่อความยุติธรรมเนี่ยเพื่อความเสมอภาคของเขามันนานเท่าไหร่แล้ว คุณคิดว่ามันเปลี่ยนเหรอ จากยุคมาร์ตินลูเทอร์คิงจากยุคเนี่ยที่เขาเอาทาสมาจากแอฟริกา จากยุคลิงคอล์นเนี่ยมาเรื่อยเนี่ย ไม่เปลี่ยนค่ะคุณเห็นไหม ยังมีขบวนการไอ้เนี่ย Black Lives Matter อันนั้นแค่อันเดียวฉะนั้นมันไม่เปลี่ยนหรอกคุณแล้วคุณคิดว่ามารวมตัวกันอย่างเงี้ย นะคนเอเชียมารวมตัวอย่างนั้นประท้วงนะเราคนเอเชียเราจะไม่เงียบอีกต่อไปแล้วเพราะโดยทั่วไปคนเอเชียเขาเงียบไงนะเขาเดินก้มหัว เหมือนกับเจียมเนื้อเจียมตัวไปอยู่ประเทศเขาอะทั้งที่เขาอะมีสิทธิ์ที่จะเป็นอเมริกันน่ะแท้จริงเขาก็คือคนอเมริกันน่ะ โอ้โหไปคุณไปฟังภาษาอเมริกันของเขาอะ พูดยังเพราะกว่าคนอเมริกันเนี่ยบางกลุ่มด้วยซ้ำไปแต่พวกเขาได้รับการยอมรับไหม เนี่ยมีคลิปหนึ่งเนี่ยนะ สามีภรรยาฝรั่งนอนอยู่บนเตียงละแค่หมอเนี่ยนะเดินเข้ามาเนี่ยเห็นเป็นหมอจีนเนี่ยหน้าตาก็เปลี่ยนเลย ถ้าเขาพูดออกมาได้ก็บอกขอเปลี่ยนหมอได้ไหมหน้าตาเปลี่ยนเลยแล้วเรื่องนี้นะมันอยู่ในยีนของเขาแล้วอะอย่างที่อาจารย์บอกอะเรานะเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำเนี่ยเราจะรู้สึกแต่คนที่กระทำเขาอยู่ในยีนของเขาเป็นธรรมชาติของเขาเขาไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำไปคุณ ไม่รู้ ฉะนั้นคุณจะเปลี่ยนเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เปลี่ยนง่ายๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องผิวเรื่องเกย์อะไรเนี่ย LBGT ใช่ไหม LGBT ฮะพวกนี้นี่ก็คือเรื่องการเหยียดผิวเรื่องมาจากเจอรี่ทั้งนั้นน่ะ มาจากเจอรี่ทั้งนั้นก็ยังต้องเรียกร้องกัน เห็นไหมมาโดยตลอดเลย แล้วเหยียดผู้หญิงอ่ะ เหยียดผู้หญิงเนี่ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วยุคนี้มีการเหยียดมันไม่ต่างกันนะคุณ ไม่ต่างจากเรื่องเหยียดคนเอเชียเนี่ยผู้ชายที่เหยียดผู้หญิงเนี่ยที่ให้ผู้หญิงเนี่ยอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาอะ ฉากแถวหลังไปไกลๆอย่า ไปเข้าครัว เหมือนกันมาจากเจอรี่เหมือนกันจะพูดหรือไม่เท่านั้นเอง ฉะนั้นอาจารย์บอกเรื่องพวกนี้ มันจะไม่หายไปมันอาจจะซาไปซาไปในแง่ที่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าวหน้าหนึ่งเท่านั้นเองค่ะแต่มันมีมาโดยตลอด แล้วเรื่องอันนี้มันจะไม่หายไปจากโลก no แล้วยิ่งคุณทำอย่างนี้อาจารย์ไม่ได้บอกว่าอย่าไปเดิน นะไม่ต้องไปร่วมเดินขบวนกับเขาคุณอยากเดินไปแต่อาจารย์บอกว่านั่นมันจะยิ่งไปขีดเส้นใต้กากบาทหรือเปล่าก็คือเอาของแข็งกับของแข็งเนี่ยปะทะกัน แยกชัดเจนเลยถ้าเขาคิดว่าทำได้โอเคลองดูกันต่อไป I don't know อาจารย์ไม่รู้อาจารย์รู้แต่ว่าเรื่องทั้งหมดพวกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเหยียดผิวเอเชียแค่นั้นเองปัญหาทุกอย่างมากับเจอรี่ ฉะนั้นการแก้ปัญหาคือการเอาเจอรี่ออกเท่านั้นปัญหาทุกอย่างเนี่ย มันจะล้มล้มล้มแบบเป็นโดมิโนเลยปัญหาทุกอย่างหายหมดเลยแล้วถ้าคุณเนี่ยสามารถที่จะเอาเจอรี่ออกไปสามารถที่จะนะสอนให้เด็กของเรานะรู้เรื่องภาษาบริสุทธิ์นะไอ้เรื่อง compassion มันมาเองคุณเรื่องเมตตากรุณามันจะมาของมันเองไม่ต้องสอนหรอกเรื่อง compassion เรื่องเมตตากรุณาคุณจะไปยัดเยียดให้คนไม่ได้ ไม่ได้ ทำไม่ได้หรอก มันจะต้องเกิดของเขาเอง เป็นเรื่องสอนกันในโรงเรียนก็ไม่ได้เมืองไทยเราสอนมาตั้งแต่เราตัวเล็กๆเนี่ยศีล5ข้อธรรม5ข้อ นะห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต้องมีเมตตากรุณาห้ามอะไรต่ออะไรเนี่ยมัน สอนมาแต่ดูเมืองไทย ก็ยังเนี่ยเห็นไหมแตกแยกแบ่งแยกกันพรรคโน้นพรรคนี้อะไรต่ออะไร คุณอาจารย์ <laughs> ภาษาอังกฤษเขาเรียก disillusion อาจารย์ตีเรื่องมายาเนี่ยแตกมานานแล้วไง ตีเรื่องมายาแตกแล้วยิ่งมารู้เรื่องความว่างนิพพาน ภูมิปัญญาพวกนี้ถึงออกมาได้ ถึงพูดเป็นเนี่ยระบบได้ ฉะนั้นอาจารย์สรุปให้พวกเรารู้นะคะว่าคุณดูแลตัวเองให้ปลอดภัยยิ่งถ้าคุณอยู่ในยุโรปอยู่ในอเมริกาอยู่ในประเทศที่เขาเหยียดคนเอเชียขณะนี้นะคะ ขอให้ระวังแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดเพราะชีวิตมันมีคุณค่าในแง่ของการสามารถที่จะปฏิบัติเพื่อที่จะพาตัวเองไปนิพพาน ตรงนี้มันมีคุณค่ามากเลยแล้วยังมีคุณค่าในแง่ที่ว่าคุณมาหาประสบการณ์ที่หลากหลายคุณสามารถช่วยคนได้เยอะถ้าคุณเนี่ยรู้เรื่องนิพพานนะฉะนั้นรักษาชีวิตของคุณเนี่ยให้ดีนะคะอย่าให้อันตรายนะคะถึงตัวดูแลรักษาตัวเองให้ดีแล้วก็เอานิพพานเป็นที่พึ่ง พูดได้แค่นี้ คุณต้องเอานิพพานเป็นที่พึ่งให้ได้ไม่อย่างนั้นนะคุณจะอยู่กับความหวาดกลัวโดยที่คุณไม่รู้ว่าใครจะมาทำร้ายคุณน่ากลัว แต่ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปคุณยังต้องไปซื้อกับข้าวต้องออกจากข้างนอกต้องไปข้างนอกไปอะไรต่ออะไรฉะนั้นคนไทยเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าคงมากมายที่เคยคิดว่ารอดตัวเนี่ยจากเมืองไทยมาอยู่อเมริกาละเมืองไทยร้อนเกินไป นะไม่น่าอยู่ฝุ่นเยอะร้อนเกินไปอะไรเนี่ยมาอยู่นะอยู่อังกฤษอยู่อเมริกาตอนนี้เห็นไหมทุกอย่างมันอนิจจังคุณอาจจะคิดว่าตัวเองโชคดีใช่โชคดีอยู่ช่วงหนึ่ง